ถ้าเราทำอะไรด้วยความเกลียดครับ เราจะทำมันได้ไม่นาน เหมือนตอนเราอกหักนะเนาะแล้วเราก็พยายามพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าอยากให้มีคนเห็นคุณค่าในตัวเรามากขึ้นวันหนึ่งที่เราดีขึ้นแล้วครับ เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งนั้นอีกแล้ว ถ้าเราทำอะไรด้วยความรักครับ เราจะทำมันได้นานขึ้น เรารักในการทำสิ่งเนี้ย เราก็จะทำสิ่งนี้ได้นานแล้วก็ทำได้ดีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราทำอะไรด้วยการรู้ว่ามันคือสิ่งที่ควรทำครับ เราจะทำมันไปได้ตลอด การจะรู้ว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไรครับ เราต้องรู้ข้อดี กับข้อเสียของสิ่งนั้นก่อนเนาะ อย่างผมเนี่ยทำ ไอ เอฟ เนาะ ผมรู้ว่าข้อดีของการทำ ไอ เอฟ ก็คือเราจะได้สุขภาพดีทั้งภายนอกและภายในเนาะ ข้อเสียของมันก็คือว่าเราจะไม่ได้กินของอร่อยในช่วงเวลาที่เราอยากกิน คนอื่นเขากินของอะไรกันเนี่ย ผมก็จะกินกับเขาไม่ได้ เพราะว่าผมอยู่ในช่วงเวลาทำ ไอ เอฟ เนาะ มันเป็นเงื่อนไขที่ผมยอมรับ เพราะผมรู้ว่าถ้าผมทำ ไอ เอฟ ได้เนี่ย เออผมจะสุขภาพดีในระยะยาวเนาะ สิ่งที่ผมอยากกินในคืนนั้นอ่ะ ผมสามารถมากินในช่วงเวลาที่ผมไม่ได้ทำ ไอ เอฟ ได้ ก็แลกกัน ก็คือเราอดในช่วงเวลาที่เราทำ ไอ เอฟ เรามากินในช่วงเวลาที่เรากินได้ ข้อเสียของการทำ ไอ เอฟ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอ่ะต้องกินวิตามินให้ถึงเนาะ ผมก็ต้องลงทุนในการซื้ออาหารเสริมวิตามินกินเพิ่มนะครับ ผมต้องมีรายจ่ายมากขึ้น ข้อดีของมันก็คือว่าผมมีสุขภาพที่ดีขึ้น ผมก็ยอมรับในเงื่อนไขตรงนี้เนาะ แล้วผมก็ทำมันต่อเนื่องมาตลอดนะครับ